สวัสดีครับ ผมช่อง Takoyaki Channel วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเติมเงินด้วยบัตร Unipin ในเซิร์ฟ RO Class 3 นะครับ ให้คุ้มกว่าเดิมนะครับ ตอนนี้ก็มีโปรอยู่ใช่ไหมอย่างหน้าที่ผมให้ดูอยู่อันนี้คือจะเป็นโปรโมชั่นของช่วงนี้นะครับ ช่วงวันที่ 8 สิงหาถึงวัน 21 นะครับ ก็จะมีโปรได้รับเงินคืน 10%นะครับ ก็คือเติม 1,000 คืน 100 แต่อันนี้รู้สึกว่าที่ทางเพจเขาประกาศมาแล้วว่าได้แค่วันละ 100 ID นะครับ แล้วก็ใช้เมลไม่ซ้ำกันนะครับ อันนี้ก็ได้คืนตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีโปรอีกอันนึงก็คือ 1,000 บาทได้ Shadow Option Box เอาไว้สุ่มออฟตัว Shadow ทุกชิ้นเลยในเกมนะครับ 1 อันต่อ 1 1,000 นะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นการเติมเงินที่ดีนะครับ แล้วก็วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเติมให้ถูกกว่าเดิมนะ เพราะว่าอันนี้ได้โปรอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าเราจะเติมซื้อบัตรเนี่ยซื้อที่ไหนและซื้อให้ถูกเนี่ยคลิปนี้แหละจะมีคำตอบนะครับอย่างวันนี้เนี่ยผมจะมานำเสนอก็คือของร้าน Richman Shop นะครับที่เป็นสปอนเซอร์ผมเองนะร้าน Richman Shop ก็จะมีบัตร Unipin ขายนะครับเนี่ยเข้ามาที่หน้าเว็บRichman Shop เนี่ยก็จะมีบัตร Unipin ขายอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีหนึ่งเรื่องการซื้อบัตรนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ต้องทำก่อนก็คือเปิดนะครับเปิดกระเป๋า Unipin ก่อนนะครับ ก็คือมาที่เว็บ unipin.com นะครับ ก็ search ใน Google ก็ได้หรือว่าเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ในรายละเอียดคลิปนะครับ ในใต้ description นะครับ ก็จะเป็นเว็บของ Unipin นะเว็บนี้เนี่ยคือเหมือนเป็นการเปิดกระเป๋า เพื่อพอเราซื้ออะไรก็ตามเนี่ย สมมติเราซื้อบัตรมาแล้วเนี่ยจากตัว Richman Shop เนี่ยเราก็มากรอกเข้าไปในนี้แล้วมันจะเป็นกระเป๋าที่ทำให้คือเราเติมบัตรเข้าไปอยู่ใน Unipin กระเป๋าเนี่ยแล้วเราพอเราจะเติมใน GNJoy มันจะมาที่เว็บนี้เพื่อยืนยัน แล้วก็จะหักที่กระเป๋าตัวเว็บนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาลงทะเบียนก่อนนะครับ ก็เข้ามาที่เว็บ Unipin ใช่ไหมแล้วก็เข้าสู่ระบบเลย เข้าสู่ระบบอันนี้ถ้าไม่มี ID ก็ต้องสมัครใหม่นะครับก็ต้องสมัครใหม่ก็กดตรงนี้นะครับ สมัครเข้าร่วม พอกดที่สมัครการใช้งานเนี่ยตัวเว็บเนี่ยก็จะขอเป็นชื่อนะครับ แล้วก็อีเมลที่สามารถรับอีเมลได้จริงๆนะครับ เพราะเดี๋ยวจะมีการยืนยันที่อีเมลด้วยนะครับแล้วก็วันเกิดนะครับ วันเกิดreferral code อันนี้ไม่ต้องนะครับ ใส่ก็ได้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็รหัสใส่พิมพ์ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเลขให้ครบนะครับ เพื่อที่จะได้ให้มันไปถึง 3 หลอดขึ้นไปถึงจะสมัครได้นะครับแล้วก็รหัสพินความปลอดภัยก็เอาไว้กดยืนยันขั้นตอนสุดท้ายในการที่จะเติมเงินขั้นตอนสุดท้ายนะเป็นการยืนยันตัวตนนะครับ ก็เป็นรหัส 6 หลักนะ อันนี้ก็จำไว้ให้ได้เลยหรือจดไว้ก็ดีนะครับ เดี๋ยวกันลืมนะครับก็สมัครให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะไปใช้กระเป๋า Unipin นะครับพอสมัครเสร็จแล้วก็มา login ให้เรียบร้อยกด login ใส่อีเมลใส่ password ให้เรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นเหมือนตัว user แล้วก็มีศูนย์นะอันนี้คือยังไม่ได้เติมเงินเพิ่งสมัครเสร็จสดร้อนๆเลยนะครับ พอเราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปเข้าที่เว็บของ Richman Shop นะครับ เว็บ Richman Shop ก็เดี๋ยวจะแปะไว้ที่ใต้ description นะครับเป็นร้านเติมเงินที่ไว้ใจได้นะครับแล้วก็เร็วนะครับก็มาซื้อตรงนี้นะครับ มาซื้อตรงที่เข้าที่ Richman Shop ใช่ไหมครับแล้วก็มาซื้อที่บัตรกำนัลนะครับ ก็จะมีหลายอย่างให้ซื้อนะครับ Razer Pin ก็มีนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาเน้นที่ Unipin นะครับแล้วก็มากดที่นี่นะครับ ก็จะมีการจ่ายด้วยการง่ายๆ ก็คือจะมี Promptpay จะง่ายสุดก็คือเป็นการสแกนจ่ายนะครับเราก็กดเลือกเป็น Promptpay ก็ได้หรือจะโอนเงินก็ได้นะครับแต่ Promptpay จะง่ายกว่านะสแกนเสร็จปุ๊บเสร็จปั๊บเลยนะครับแล้วก็ อย่างอันนี้ผมจะมา ลองเติม 1,000 ให้ดูเลย นะครับแต่ว่าอันนี้จะต้องเข้าสู่ระบบก่อนนะครับใครที่ไม่เข้าสู่ระบบก็ไปเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับผมเองยังไม่ได้เข้าเลยก็เข้าแบบไหนก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมก็น่าจะเข้าเป็น Facebook นะเดี๋ยวขอไปเข้าแป๊บนึงนะครับโอเคผมไปเข้า Facebook ได้เรียบร้อยนะครับผมก็ เข้าไปที่เดิมนะครับตรงเมื่อกี้ที่เราจะซื้อนะครับ ก็ใช้เป็นสแกนจ่ายเนาะแล้วก็ บัตร Unipin นะครับอันนี้ก็จะเป็นการส่งยืนยันอีเมลก่อนในการซื้อใช่ไหมครับถึงเราจะ login แล้วเนี่ยก็อย่าลืมมายืนยันเบอร์โทรแล้วก็อีเมลไว้ด้วยเพื่อที่จะเขาจะได้แบบว่า ส่งโค้ดย้อนหลังมาให้เราได้นะเผื่อเราจะตกหล่นอะไรไปนะครับก็ยืนยันให้เรียบร้อยก่อนที่จะสั่งซื้ออะไรก็ตามในเว็บของ Richman Shop นะครับพอเรายืนยันเสร็จแล้วเราเรียบร้อยเนี่ยเรามากดหน้านี้เนี่ยมันจะขึ้นเป็นราคาละ 1,000 บาทก็คือจ่ายแค่910 บาทนะครับผมก็กดไปเลยนะครับ910 บาท ชำระเงินก็ยืนยันว่า ขึ้นสำเร็จแล้วจะได้พินประมาณสัก 5-60 นาทีแล้วแต่ช่วงนั้นคนเยอะหรือคนน้อยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ แล้วแต่คิวนะครับก็กดอันนี้ก็จะเป็นการเริ่มสั่งซื้อแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมขอตัวไป โอนเงินอะไรเรียบร้อยแล้วก็สั่งซื้อเพื่อเอา serial มาเติมให้ทุกคนดูนะครับผมพอเรากดเติมไปแล้วเราก็รอแป๊บหนึ่งใช่ไหมครับผมเนี่ยรอไม่ถึง5นาทีนะประมาณ2นาที3นาทีนะไปทำนู่นทำนี่ ดูหันดู YouTube กลับมาอีกทีอ้าวบัตรมาแล้วนะครับผมก็มาดูที่บัตรตรงนี้เข้าไปที่ประวัติการสั่งซื้อทางซ้ายตรงนี้นะครับแล้วก็กดที่ตรงดูบัตรตรงนี้นะครับบัตรก็มาพร้อมแล้วนะครับ บัตรก็จะเป็น serial กับ PIN ตรงนี้นะครับก็เราก็เตรียมไว้นะครับเตรียมหน้าเว็บนี้ไว้แล้วก็ไปเข้าอีกหน้าเว็บหนึ่งก็คือเป็นเว็บ Unipin นะครับUnipin เอาหน้าเว็บนี้ก่อนเว็บหน้าเว็บเลยนะครับก็มากดที่ตัวบวกตรงนี้นะครับเป็นการเหมือนเติมเงินเข้ากระเป๋านะครับแล้วก็เข้าที่ตัวบวกตรงนี้แล้วก็เข้าไปที่ Unipin Voucher นะครับคราวนี้เราก็ไปเอา serial ที่เราได้เมื่อกี้มากรอกนะครับ ก็ TMB ใช่ไหมครับเราก็ก๊อปตรงนี้มานะครับแล้วก็เอาลงตรงนี้นะครับ แล้วคราวนี้เราก็ตัว PIN แล้วก็ไปก๊อปมานะครับตรงนี้แล้วก็มาลงตรงนี้นะครับ แค่นี้นะครับก็จะเป็นการเติมเงิน 1,000 บาทเข้าไปในกระเป๋าแล้วเรียบร้อยนะครับผม พอเรามีบัตรเติมเงินแล้วเนี่ย อันนี้เรามีบัตร 1,000 UC 1,000 บาทแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ไปเข้าที่หน้าเว็บ GNJoy กันนะครับผมอันนี้ผมก็พามาเข้า GNJoy แล้วก็เป็น ID ของเราที่เราคิดที่เราจะเติมเงินนะครับผม เข้าไปที่ตรงเติมเงินตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกไปที่เซิร์ฟที่เราต้องการเติมนะก็มีทั้งคลาส4และคลาส3เนาะ ตอนนี้มีโปรทั้ง2เซิร์ฟเลย ก็อันนี้ผมจะไม่แนะนำการเติมคลาส3แล้วกันนะครับ ก็เข้ามาตรงนี้นะครับ เราก็มาเลือก ID ของเรานะครับ เลือก ID ของเรา แล้วก็คลิกที่การเติมของเราก็จะเป็น Unipin นะครับผม เลือก ID ให้เรียบร้อย แล้วก็กดถัดไปนะครับทางตัวเกมก็จะมีให้เราถามอีกรอบหนึ่งว่าเราจะเติมเงินเท่าไหร่ ก็ที่เราจะเติมก็คือจะเป็นบัตร 1,000 บาทเนาะก็เติมตรงนี้นะครับ 1,000 บาทได้ 10,000 point นะกดถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการยืนยันอีกรอบนะว่าจะเติมเท่านี้นะครับแล้วเราก็กดถัดไปอีกรอบหนึ่งนะครับ มันก็จะมาที่หน้าเว็บ Unipin อันนี้คือเราต้อง Login ใน Unipin ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ มันจะมาถามตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่รหัส6ตัวที่เราตั้งไว้นะครับ ตอนที่เราสมัคร ID เมื่อกี้นะครับ กด confirm ไปนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คืออันนี้ก็คือเติม 1,000 บาท ในเกมก็จะมี 10,000 cash แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวโปรโมชั่นของตัวในเกมอะไรเนี่ยก็สามารถไปรับได้เลยนะครับ นะจากในเกมได้เลยนะครับ แค่นี้เองนะ พอทับทำเป็นแล้ว 1 ครั้งเนี่ยมันจะง่ายมากๆนะครับ ถือว่าง่ายมาก แค่สแกนจ่ายแป๊บเดียวนะเงินหายออกไปจากบัญชีนะครับ ก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการที่จะเติม Unipin เป็นโปรช่วงนี้ก่อนวันที่ 20 นะครับ เติมวันละพันวันละพันนะครับ ก็ สะสมไว้เผื่อเดี๋ยวมันจะมีโปรใช้จ่ายอะไรมา เราก็จะได้ใช้จ่ายได้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้
เติม Ragnarok Class 3 ที่ถูกกว่าหน้าบัตรถึง 9%ที่ richmanshop.com และคุ้มกว่าเดิมเมื่อเติมเกม Ragnarok Class 3 ด้วย Unipin รับรางวัล 2 ต่อไปเลย ต่อที่ 1 รับเงินคืน 10%ต่อที่ 2 เติมเงินครบทุกๆ 1,000 บาท รับไปเลย Shadow Option Box 1 กล่อง โปรโมชั่นนี้มีถึง 21 สิงหาคมนี้เท่านั้น โปรดีๆ แบบนี้ต้องไม่พลาด